หนึ่งในตำนานจระเข้กินคนไอ้ด่างเกยชัย มันตายยังไงแล้วใครเป็นคนจัดการมัน ไอ้ด่างเกยชัยเป็นจระเข้น้ำจืดที่มีชื่อเสียงในประวัติศาสตร์ของไทย อาศัยอยู่ในแม่น้ำยมสบกับแม่น้ำน่านจังหวัดนครสวรรค์หรือเมืองบางพระในช่วงยุคสุโขทัยนั่นเองฮะชื่อของมันกลายเป็นเรื่องเล่าขานมานานหลายชั่วอายุคน เนื่องจากความดุร้ายและวีรกรรมอันน่าสะพรึงกลัวของมันในช่วงยุครัชกาลที่ 5 ถึงรัชกาลที่ 6 ที่มาของคำว่าไอ้ด่างมาจากเกล็ดของมันที่มีสีขาวเป็นจุดด่างบริเวณหัวและลำตัว ต่างจากจระเข้ทั่วไปที่มีสีเขียวหรือสีน้ำตาล แม้ว่าจะไม่มีบันทึกที่ชัดเจนเกี่ยวกับขนาดของไอ้ด่างเกยชัย แต่มีเรื่องเล่าจากชาวบ้านบอกว่ามันมีขนาดใหญ่มาก จนสามารถนอนขวางลำน้ำจากอีกฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งได้เลยฮะ ตามบันทึกเล่าว่ามันมีนิสัยดุร้ายมากกว่าจระเข้ทั่วไป ชอบซุ่มโจมตีในน้ำและไม่กลัวมนุษย์ ล่าคนที่ลงไปเล่นน้ำรวมถึงสัตว์เลี้ยงอย่างวัวหรือควายของชาวบ้านที่ลงไปกินน้ำริมฝั่งแม่น้ำสร้างความหวาดกลัวไปทั่วพื้นที่จนชาวบ้านไม่กล้าลงไปเล่นน้ำเป็นเวลานับปี และการตายของมันตามตำนานเล่าว่ามีกลุ่มนายพรานฝีมือดีนำโดยข้าราชการที่ดูแลพื้นที่ในขณะนั้น รวมถึงชาวบ้านเพื่อออกล่าไอ้ด่างเกยชัย โดยใช้ปืนไฟที่ชื่อว่าปืนคาบศิลา ยิงเข้าจุดอ่อนของมัน และใช้ตะข่ายเหล็กกับหอกปลายแหลมแทงซ้ำหลังจากการต่อสู้อันดุเดือดไอ้ด่างเกยชัยก็ถูกกำจัดลง ศีรษะของจระเข้ตัวนี้ก็ถูกขายต่อให้กับชาวต่างชาติไป ตามบันทึกที่อยู่ในสมุดของกรมพระยาดำรงราชานุภาพ เรื่องราวของไอ้ด่างเกยชัยถูกเล่าขานมาจนถึงปัจจุบัน กลายเป็นตำนานจระเข้สุดโหดกินคน เป็นที่จดจำของชาวเมืองนครสวรรค์และเรื่องราวของไอ้ด่างเกยชัยก็มักจะถูกจำสับสนกับไอ้ด่างบางมุดนั่นเองฮะ